ขนมจีนแกงไก่ แม่โทมัสแกงแดง น่ากินไหมทุกคน แม่โทมัสทำง่ายๆนะทุกคน10 นาทีเสร็จ <laughs> ผลไม้ อาหารง่ายๆในต่างแดนทุกคน หาซื้อไม่มีอยากกินต้องทำกินเอง กินขนมจีนกับแม่โทมัสนะทุกคน วันนี้แม่โทมัสเข้าครัวทำอาหารไทยง่ายๆกิน ขนมจีนแกงไก่ อากาศหนาวๆทุกคน แกงไก่แม่โทมก็มีนะทุกคน ซื้อมาแบบว่าเป็นน่องไก่แม่โทมัสก็มาเลาะแม่โทมัสไม่ชอบเนื้อนะทุกคนเลาะเอาเนื้อออกทำซุปให้ลูกชายแล้วแม่โทมัสก็เอาแต่ แบบว่าซี่โครง แบบน่องเนี่ยทุกคนมาแกง เพราะว่าแม่โทมัสจะผิดเนื้อนะทุกคน ก็กินแค่นี้ง่ายๆ <laughs> อร่อย อาหารอย่างเงี้ยก็อร่อยของแม่โทมัสแล้วทุกคนเนี่ยแกงไก่นะทุกคน แกงใส่หัวโคระบีให้มันเป็นแทนแบบฟักอย่างเงี้ยทุกคน แล้วก็เส้นขนมจีนของแม่โทมัส ผลไม้ทุกคน เนาะ ผลไม้ของแม่โทมัสก็จะกินมะม่วงเนี่ย เขียวเขียวอย่างเงี้ยแต่ข้างในสุกนะทุกคนของเม็กซิโก ซื้อมา ลูกหนึ่งมัน 2 ออย2 เหรียญ2 เหรียญกว่า มันก็ตกแล้วเกือบเป็นร้อยเหมือนกันนะทุกคนมะม่วงลูกเนี่ย ถ้าบ้านเราร่วงทิ้งนะทุกคนในรั้วในสวน ไม่ค่อยมีคนกิน ที่นี่มันแพงนะทุกคน ตั้งแต่สงครามอะ สงครามรัสเซียกับ ยูเครนเขารบกันอะ ทุกอย่างมันจะดีดขึ้นหมดทุกคนที่เยอรมันอะ คนที่นี่เขาก็จะอยู่ยากนะทุกคนไม่ใช่ว่าอยู่ยากหมายถึงว่า เงินเดือนเขาเท่าเดิม แต่ว่าของค่าครองชีพมันก็จะสูงขึ้น อย่างพวกแก๊สอย่างเงี้ย เวลาเราจะอาบน้ำหรือว่าหน้าหนาวอย่างเงี้ยเราก็ต้องเปิดนะทุกคนเนี่ย เครื่องไอเนี่ย เราก็ต้องเปิดเครื่องทำความร้อน ทีนี้มันก็จะแพงนะทุกคน ปกติ แก๊สบ้านแม่ของมันอะ เติม ถ้าเติมปีหนึ่งเรา เติมแค่500 เหรียญอย่างเงี้ย หรือ600 500 เหรียญแล้วก๊าซแก๊สเก่ามันก็เหลือเนาะเติมแก๊สแม่มันก็ติดเป็นภาษาเยอรมันนะว่าก๊าซ มันก็จะใช้ได้ทั้งปี แต่ทีนี้ไม่นะทุกคนถ้าเกิดเราจะอาบน้ำหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยเยอะๆมันก็จะแพงขึ้นทุกคน ค่าอาหารการกินเหมือนกันก็จะแพงขึ้น ขนาดคนเยอรมันที่นี่เขาบ่นนะทุกคนนะบ่น เขาบ่นนะบางคนนี่รัฐบาลที่เยอรมันเขาก็ให้แบบว่าประหยัดนะทุกคน เปิดปิดไฟ ปิดไฟอะไรอย่างเงี้ยป้ายทั้งเมืองที่เยอรมันอย่างเงี้ยป้ายที่ว่าโฆษณาตามถนนอย่างเงี้ยเขาก็ให้ปิดนะที่ไม่จำเป็นอย่างเงี้ย คือลดพลังงานของเยอรมัน บ้านไหนที่เขาเปิดไฟแบบว่า หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยหรืออะไรเขาก็จะปิด เขาก็จะนั่งจุดเทียนนะทุกคนบางคนอ่ะ ปกติ เขาก็จะอาบน้ำแบบว่าอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งสองครั้งไม่ใช่แบบว่าสกปรกนะทุกคน เพราะเราอยู่เมืองหนาวเราอาบน้ำแบบอันนี้ไม่ได้แต่เวลาเราจะนอนเราก็ ล้างขาล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยแปรงฟันอะไรอย่างเงี้ยปกติ แต่นี่ว่าเราไม่อาบคือไม่เปิดน้ำแบบว่า ในอ่างเยอะๆอย่างเงี้ยทุกคนแบบเป็นน้ำอุ่นมันก็จะเปลือง เนี่ยเขาให้ประหยัดตรงนี้ ก็ประหยัดค่าแก๊สค่าอะไรนะทุกคน นะคนที่มีบ้านนะเยอะทุกคน หน้าหนาวมาปีนี้ยิ่งหนาว ใครอยู่บ้านมันใช้แก๊สเยอะมันเปิดมันวิ่งไม่เหมือนเราอยู่อพาร์ตเมนต์ทุกคน อยู่อพาร์ตเมนต์ถ้าใครอยู่มันก็ เปิดเครื่องทำความร้อนมันก็ไม่ใหญ่มากทุกคนมันก็อยู่ได้อะไรเงี้ย แก๊สบ้านแม่เขามันอ่ะเติม ไป500ปกติใช้ได้ทั้งปี หรือไม่ก็เติมใหม่อะไรอีก300อะไรเงี้ยแต่ทีนี้ไม่นะทุกคนเติม 1,000 อ่ะ ทีละ 1,000 นะทุกคน1,000 เหรียญทีละเติมละ30,000 กว่าเนี่ย ไม่งั้นเราก็อาบน้ำไม่ได้นะทุกคนไม่มีน้ำอุ่น หรือว่าไม่งั้นเราก็จะหนาวอย่างเงี้ยเราก็เปิดเครื่อง ไอ้เนี่ย ความร้อน ถ้าบ้านไหนเขาใช้เตาฝิง บ้านแม่โทมัสก็มีนะทุกคนแต่ทีนี้ว่าแม่มันบ้านเรามันผนังก็จะดำนะทุกคนถ้าเราใช้เตาฝิงอะ เวลานี้เราก็จะมาเสียค่าทาสีเยอะนะทุกคนค่าโน เขาเรียกอะไรอะตกแต่งบ้านอะ เรโนเวียตอะ ถ้าใครทาไอเนี่ยนะทุกคน เนี่ย เขาก็จะถ้าตกแต่งนะค่าช่างแพงทุกคนทาสีทีมแพงบ้านแม่โทมัสน่ะ 8,000 เหรียญนะทุกคน เฉพาะข้างล่างที่แม่โทมัส เรโนเวียตให้คนเช่านะ แล้วก็ปูพื้นหน่อย 8,000 เหรียญทุกคน แพง200,000ตกไปแบบ ไป300,000แล้วเนี่ยค่าทาสีค่าอะไรนิดหน่อย ไม่จำเป็นแม่มันก็จะไม่จุดเตาฝิงนะทุกคน สงครามยังไม่ไอ้นี่เลยทุกคน แล้วก็ท่อแก๊สนะทุกคนนะ เพราะเราซื้อแก๊สมาจาก รัสเซีย แล้วก็ท่อเขาจะวิ่งเข้ามาทางยุโรป เขาจะใต้ทะเลนะทุกคนเขาจะผ่านประเทศเดนมาร์กก่อน แล้วมาเยอรมันเนี่ยมันรั่ว <laughs> ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไฟ ก็ยังดีที่ว่าเดนมาร์กเขาเจอก่อนเยอรมัน ถ้ามีปัญหาเนี่ยเดนมาร์กรับไปเต็มๆแล้วไปปลายนี่ก็คือจะไปเจอมาเยอรมันเนี่ยทุกคน เพราะว่าแม่สาเหตุมันพัง มันรั่วได้ยังไงหรือมันพังได้ยังไงอะไรเงี้ย อันตรายนะทุกคน เพราะว่าเขาไม่รู้ว่ามันพังเพราะอะไร ท่อแก๊สน่ะใต้ทะเลน่ะ ที่เขาส่งแก๊สเข้ามา ทางยุโรปน่ะ เพราะว่ารัสเซียเขาเป็นเมืองแก๊สนะทุกคนนะ แล้วยูเครนเขาก็ ขายน้ำมันพวก น้ำมันพืชอะไรอย่างเงี้ยมันก็แพงนะทุกคน น้ำมันพืชเวลาเราจะมาทอดมาอะไรอย่างเงี้ยแพงทุกคนเดี๋ยวนี้กินน้ำมันมะกอกแทนน้ำมันมะกอกปกติมันจะแพงนะทุกคนนะ ทีเนี้ยน้ำมันนี้เนี่ยค่าเท่ากันกับน้ำมันมะกอกทุกคน แต่แม่เขาไม่ใช้ทุกคนแม่เขามาใช้เนยอะทุกคน สงครามก็ยังไม่เสร็จนะทุกคนนะ เนี่ย มันจะเป็นแบบว่า ช่วงเงินเฟ้อทุกคนก็ว่าได้นะทุกคน ยุโรปนะ ไม่ได้เจอเยอรมัน กระทบกันหลายประเทศนะทุกคนประเทศเพื่อนบ้านเพื่อนอะไร ของมันก็จะแพง นะ ค่าแก๊สค่าไฟอย่างเงี้ย รัฐบาลก็สั่งบอกว่าให้ปิดไฟ ไม่จำเป็นอย่าใช้ ทุกบ้านอะไรอย่างเงี้ย จะไม่นะทุกคนแม่เขาก็ใช้ ดูทีวีอะไรอย่างเงี้ย บางคนบางบ้านนี่เขามีหลายเครื่องนะทุกคน เขามีห้องลูกห้องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ ประหยัดไปพ่อแม่เขาก็ไปดูกับลูกเขาอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า เขาจะมานอนรวมกันอย่างเงี้ย คือว่า ประหยัดแบบว่าเครื่องทำความร้อนนะทุกคน ก็แม่โทมัสก็ไม่รู้ว่า เมื่อไหร่เขาจะเลิกรบกันนะทุกคน ปฏิวัติกัน รัสเซียกับยูเครน ถ้ามันให้แบบว่า ทุกอย่างไม่ดีนะทุกคน ไม่ใช่ประเทศไทย ต่างประเทศเขาก็มีปัญหากัน อาหารการกินแบบว่ามันก็จะแพงทุกคนขึ้น เพราะเขา ค่าส่งค่าอะไรอย่างเงี้ย นะ มันดีแม่ว่า ไปซื้อของห้างอันดีลีเดนอะ ปกติกติของเขาจะเยอะมาก พวกผักพวกอะไรอะ เดี๋ยวนี้แม่โทมัสไปนะทุกคน ของเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีไม่ทันนะทุกคน ถ้าเราซื้อเยอะเขาก็จะมองเราอย่างนี้นะถ้าเราซื้อมาตุน นะ พวกอะไรพวกเนี้ยพวกไข่อะไรพวกเนี้ยทุกคน คือกระดาษทิชชู่เหมือนกันเขาให้เราซื้อแพ็คหนึ่งอะไรเงี้ยถ้าเราหยิบสองแพ็คอะไรเงี้ยเขาก็จะมองหน้าเราที่คิดเงินน่ะ แคชเซอร์น่ะ เวลาเราไปคิดเงิน คือนะทุกคนแม่โทมัส พูดไปก็ยาวไปแล้วทุกคนคลิปนี้แม่โทมัสมากินอาหารกินข้าวทักทายเพื่อนๆช่วงนี้แม่โทมัสไม่สบายนะทุกคนแม่โทมัสแพ้อากาศ ก็ขออภัยด้วย ขอบคุณนะทุกคนขอบคุณเพื่อนใหม่นะทุกคนนะที่เข้ามา ติดตามแม่โทมัส แล้วก็ขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณเพื่อนๆทั่วโลกนะทุกคน นะ ทางไทยทางฝั่งลาวทั่วทั่วนะทุกคนแม่โทมัสขอบคุณด้วยทุกคน FC แม่โทมัสทุกคนเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าของแม่โทมัสนะบ๊ายบายค่ะ